สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Next Chapter Just ครับ ผมอยากให้คุณลองนึกถึงคนคนหนึ่ง คนที่รู้จักคุณดีที่สุดในโลก เขารู้ทุกความผิดพลาดที่คุณเคยทำ รู้ทุกความลับที่คุณซ่อนไว้ และรู้ทุกความไม่มั่นคงที่อยู่ในใจของคุณ และคนคนนี้ก็มักจะปรากฏตัวขึ้นมาในวันที่คุณอ่อนแอที่สุด ในวันที่คุณเพิ่งจะทำโปรเจกต์สำคัญล้มเหลว ในวันที่คุณถูกปฏิเสธจากโอกาสที่ใฝ่ฝัน หรือในวันที่คุณแค่รู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอ แทนที่จะปลอบโยน คนคนนี้กลับหยิบค้อนขึ้นมา แล้วก็ตอกย้ำลงไปที่บาดแผลของคุณซ้ำแล้วซ้ำเล่า เขาจะกระซิบข้างหูคุณว่า เห็นไหม ฉันบอกแล้วว่าเธอทำไม่ได้ เธอทำทุกอย่างพังอีกแล้ว มันเป็นความผิดของเธอทั้งหมด เธอมันน่าผิดหวังจริง ๆ คนคนนั้นผู้พิพากษาที่โหดร้ายที่สุด ก็คือตัวคุณเองครับ มันเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดใช่ไหมครับว่าเมื่อเพื่อนของเราล้มเหลว เราพร้อมที่จะมอบความเห็นอกเห็นใจคำปลอบโยนและการให้กำลังใจ แต่เมื่อเป็นตัวเราเองที่ล้มเหลว เรากลับกลายเป็นนักวิจารณ์ที่ไร้ความปราณีที่สุดทำไมเราถึงใจร้ายกับตัวเองได้ขนาดนี้ และเราจะเรียนรู้ที่จะหยุดสงครามภายในนี้ และเริ่มต้นมอบความเมตตาแบบที่เรามอบให้คนอื่น ให้กับตัวเองได้อย่างไร วันนี้เราจะไม่ได้มาพูดถึงการคิดบวกแบบผิวเผินที่บอกให้คุณลืมลืมมันไปซะ เพราะความเจ็บปวดนั้นเป็นของจริง และมันต้องการการดูแล แต่เราจะมาสร้างชุดปฐมพยาบาลสำหรับหัวใจ An Emotional First Aid Kit กันครับ เราจะมาเรียนรู้ ห้า แบบฝึกหัดทางจิตวิทยาที่เปี่ยมด้วยความเมตตา ซึ่งเปรียบเสมือนเครื่องมือ ห้า ชิ้น ที่คุณสามารถหยิบมาใช้ได้ทันที ในวันที่คุณรู้สึกแตกสลายและหลงทาง นี่คือคู่มือที่จะสอนให้คุณเปลี่ยนผู้พิพากษาที่โหดร้ายในหัว ให้กลายเป็นเพื่อนที่ดีที่สุด ที่พร้อมจะนั่งลงข้างๆ โอบกอด และนำทางคุณผ่านค่ำคืนที่มืดมิดที่สุด เพื่อรอรับแสงอรุณของบทต่อไปในชีวิต ถ้าคุณพร้อมที่จะเรียนรู้ศิลปะแห่งการรักตัวเองในวันที่คุณรักตัวเองได้ยากที่สุด มาร่วมเดินทางสู่การเยียวยานี้ไปพร้อมกันครับ ก่อนที่เราจะไปดูวิธีปลอบโยน เราต้องเข้าใจก่อนว่า นักวิจารณ์ในหัวของเราคนนี้ เขามาจากไหน และเขาต้องการอะไรกันแน่ หนึ่ง. เขาคือผู้พิทักษ์ที่ใช้วิธีการผิดๆ a misguided protector เชื่อไหมครับว่าลึกๆแล้ว เสียงวิจารณ์ในหัวของคุณมีเจตนาดี มันคือโปรแกรมการอยู่รอดดั้งเดิมของสมอง ที่เชื่อว่าถ้าฉันด่าตัวเองให้เจ็บปวดในตอนนี้ ฉันก็จะจำและไม่กล้าทำผิดพลาดแบบเดิมอีกในอนาคต มันเชื่อว่าความกลัวและความละอายคือแรงจูงใจที่ดีที่สุด มันเปรียบเสมือนพ่อแม่ที่เข้มงวดเกินไป ที่ดุด่าลูกอย่างรุนแรง เพราะรักและเป็นห่วง แต่กลับไม่รู้ว่าวิธีการนั้นกำลังสร้างบาดแผล ไม่ใช่บทเรียน สอง ครับ เขาคือเสียงของอดีตที่ถูกบันทึกไว้ a recorded voice from the past บ่อยครั้งเสียงของนักวิจารณ์ภายใน ไม่ใช่เสียงของคุณเองจริง ๆ แต่มันคือเสียงสะท้อนของคำพูดที่คุณเคยได้ยินมาในอดีต อาจจะเป็นเสียงของพ่อแม่ที่คาดหวังสูง เสียงของครูที่เคยตำหนิคุณ หรือเสียงของสังคมที่คอยบอกว่าคุณต้องสมบูรณ์แบบ เราได้ซึมซับเสียงเหล่านั้นเข้ามา แล้วเล่นซ้ำมาในหัวของเราเองโดยไม่รู้ตัว สาม ครับ เขากำลังสับสนระหว่างความรับผิดชอบกับการลงโทษ confusing responsibility with punishment นักวิจารณ์ในหัวเชื่อว่าการยอมรับผิดต้องมาพร้อมกับการลงโทษตัวเอง แต่ความจริงแล้วความรับผิดชอบที่แท้จริงคือการยอมรับ เรียนรู้และแก้ไข ไม่ใช่การจมอยู่กับการทุบตีตัวเอง การเข้าใจว่านักวิจารณ์คนนี้เป็นเพียงโปรแกรมที่ทำงานผิดโปรแกรม และเสียงสะท้อนจากอดีต คือก้าวแรกที่จะทำให้เราแยกตัวเองออกจากมัน และเลือกที่จะไม่เชื่อมันอีกต่อไป และแบบฝึกหัดแรกของเราก็คือการเริ่มต้นจากการยอมรับความรู้สึกตามที่เป็นจริงครับ
เมื่อคุณทำแก้วแตก คุณคงจะไม่รีบหยิบกาวมาติดมันในทันทีใช่ไหมครับ สิ่งแรกที่คุณต้องทำคือ ยอมรับว่า โอเค แก้วมันแตกแล้วนะ อารมณ์ของเราก็เช่นเดียวกัน ขั้นตอนแรกสุดของการเยียวยา คือการหยุดต่อสู้ และอนุญาตให้ตัวเองได้รู้สึกถึงความเจ็บปวดนั้นอย่างเต็มที่ ปรัชญาเบื้องหลัง สิ่งที่เราต่อต้าน จะยิ่งคงอยู่ What you resist persist เมื่อเรารู้สึกแย่ สัญชาตญาณแรกของเราคือการวิ่งหนี เราจะพยายามคิดบวก หาอะไรทำเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ หรือเก็บกดความรู้สึกนั้นไว้ การทำเช่นนี้ก็เหมือนกับการกดลูกบอลลงไปใต้น้ำ ยิ่งคุณออกแรงกดเท่าไหร่ วันที่มันเด้งกลับขึ้นมา มันก็จะยิ่งรุนแรงมากขึ้น อารมณ์ที่ไม่ถูกรับรู้ จะไม่หายไปไหน แต่มันจะสะสมอยู่ในร่างกายและจิตใจ รอวันที่จะระเบิดออก เวิร์กช็อปการเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้กับตัวเอง แบบฝึกหัดนี้คือการสร้างพื้นที่ให้กับอารมณ์ของคุณ โดยใช้เทคนิค RAIN ในส่วนของ R และ A หนึ่ง. หยุดทุกอย่าง ไม่ว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ ให้หยุด หาที่เงียบๆ นั่งลงสัก สองถึงสาม นาที สอง รับรู้และเรียกชื่อความรู้สึก หลับตาลงแล้วสแกนเข้าไปในร่างกายและจิตใจของคุณ ถามตัวเองว่า ตอนนี้ฉันกำลังรู้สึกอะไรอยู่ พยายามเรียกชื่อมันให้ชัดเจนที่สุด ไม่ใช่แค่รู้สึกแย่นะ แต่มันคือความผิดหวัง ละอายใจ เสียใจ โกรธตัวเอง หรือว่างเปล่า จากนั้นให้คุณพูดกับตัวเองในใจว่า อ๋อ นี่คือความผิดหวังนี่เอง การเรียกชื่อมัน คือการสร้างระยะห่าง และทำให้คุณเห็นว่าคุณไม่ใช่ความรู้สึกนั้น สาม อนุญาตให้มันได้คงอยู่ นี่คือหัวใจสำคัญ หลังจากที่คุณเรียกชื่อมันแล้ว อย่าพยายามทำอะไรกับมันเลย ให้คุณเปิดประตูต้อนรับความรู้สึกนั้นเข้ามา เหมือนเป็นแขกคนหนึ่ง พูดกับตัวเองในใจว่า ไม่เป็นไรนะ ที่จะรู้สึกแบบนี้ ฉันอนุญาตให้ความผิดหวังนี้ ได้นั่งอยู่ตรงนี้กับฉันสักพัก สังเกตร่างกายของคุณ ความรู้สึกนี้มันอยู่ที่ไหน ที่หน้าอก ที่ท้อง มันให้ความรู้สึกอย่างไร หนัก ตื้อ ร้อน แค่สังเกตโดยไม่ต้องตัดสิน ผลลัพธ์ของการเปลี่ยนแปลง คุณจะหยุดสงครามกับตัวเอง คุณจะเลิกเสียพลังงานไปกับการต่อสู้กับความรู้สึก อารมณ์จะคลายตัวลงเอง เหมือนกับเด็กน้อยที่กำลังร้องไห้ บางทีสิ่งที่เขาต้องการไม่ใช่ของเล่นหรือคำสอน แต่คือการโอบกอด และการรับรู้ว่าพ่อแม่อยู่ตรงนี้นะ เมื่ออารมณ์ของคุณรู้สึกว่าได้รับการยอมรับ พลังของมันก็จะค่อยๆ ลดลงเองตามธรรมชาติ แบบฝึกหัดนี้คือการมอบของขวัญชิ้นแรกให้กับตัวเอง นั่นคือการยอมรับในทุกสิ่งที่คุณเป็นในขณะนั้น หลังจากที่คุณได้เปิดพื้นที่ให้กับอารมณ์แล้ว แบบฝึกหัดที่สองคือการใช้เครื่องมือที่ทรงพลังที่สุด ที่เราทุกคนมีติดตัวมา นั่นคือร่างกายของเราเพื่อปลอบประโลมระบบประสาทที่กำลังตื่นตระหนก ปรัชญาเบื้องหลัง จิตใจและร่างกายคือสิ่งเดียวกัน มันเชื่อมต่อกันอย่างแยกไม่ออก เมื่อคุณเครียดหรือเสียใจ ร่างกายของคุณจะเข้าโหมดสู้หรือหนี หัวใจเต้นเร็ว กล้ามเนื้อเกร็งตัว ในทางกลับกัน เราสามารถส่งสัญญาณที่สงบ ผ่านร่างกาย เพื่อบอกให้จิตใจของเราผ่อนคลายลงได้ นี่คือการสื่อสารกับสมองส่วนดึกดำบรรพ์ด้วยภาษาที่มันเข้าใจดีที่สุด นั่นคือภาษาแห่งการสัมผัส เวิร์กช็อปการเป็นผู้เยียวยาของตัวเอง นี่คือเมนูของการปลอบประโลมทางกาย ให้คุณเลือกทำในสิ่งที่รู้สึกดี และถูกต้องสำหรับคุณในขณะนั้น หนึ่ง. การสัมผัสที่เปี่ยมด้วยความเมตตา compassionate touch วิทยาศาสตร์เบื้องหลัง การสัมผัสที่อ่อนโยนจะกระตุ้นการหลั่งฮอร์โมนออกซิโตซิน หรือฮอร์โมนแห่งความผูกพัน ซึ่งมีฤทธิ์ในการลดฮอร์โมนความเครียด คอร์ติซอล และสร้างความรู้สึกปลอดภัยและเชื่อมโยง วิธีทำ วางมือบนหัวใจ วางมือขวาของคุณลงกลางหน้าอก แล้วค่อยๆ วางมือซ้ายทับลงไป หลับตาลงแล้วรู้สึกถึงความอบอุ่นจากฝ่ามือ และจังหวะการเต้นของหัวใจ หายใจเข้า ออก ช้าๆ การกอดตัวเอง ใช้แขนทั้งสองโอบกอดรอบตัวคุณ แล้วบีบเบาๆ เหมือนที่คุณจะกอดเพื่อนที่กำลังเสียใจ การลูบแขน ใช้มือข้างหนึ่งลูบแขนอีกข้างหนึ่งอย่างช้าๆ และอ่อนโยน สอง. ความอบอุ่นที่เยียวยา The warmth of comfort วิทยาศาสตร์เบื้องหลัง ความอบอุ่นทางกายภาพสามารถสร้างความอบอุ่นทางจิตใจได้ วิธีทำ ชงเครื่องดื่มอุ่นๆ เช่น ชาสมุนไพร นมอุ่น หรือช็อกโกแลตร้อน แล้วค่อยๆ จิบมันอย่างช้าๆ โฟกัสที่ความอบอุ่นของแก้วในมือคุณ และรสชาติของมัน อาบน้ำอุ่นหรือแช่น้ำอุ่น ปล่อยให้สายน้ำอุ่นๆ ได้ชะล้างความเหนื่อยล้าและความตึงเครียดออกไป ห่มผ้าห่มหนาๆ การใช้ผ้าห่มที่มีน้ำหนัก weighted blanket สามารถช่วยลดความวิตกกังวลได้อย่างมีนัยสำคัญ สาม. การเคลื่อนไหวอย่างอ่อนโยน gentle movement วิทยาศาสตร์เบื้องหลัง ความเครียดคือพลังงานที่ถูกขังไว้ในร่างกาย การเคลื่อนไหวจะช่วยปลดปล่อยพลังงานนั้นออกมา วิธีทำ ยืดเส้นยืดสายช้าๆ ไม่ต้องมีท่าที่ถูกต้อง แค่ฟังร่างกายของคุณ แล้วยืดไปในทิศทางที่รู้สึกดี การเดินช้าๆ ถ้าเป็นไปได้ให้ลองออกไปเดินช้าๆ โดยไม่ต้องฟังเพลง แค่สังเกตสิ่งรอบตัว และรู้สึกถึงฝ่าเท้าที่สัมผัสพื้น ผลลัพธ์ของการเปลี่ยนแปลง การปลอบประโลมทางกาย คือการหยุดวงจรของความคิดที่วนเวียนอยู่ในหัวของคุณ และดึงสติของคุณกลับมาสู่ร่างกาย มันคือการมอบความปลอดภัย และการดูแลที่จับต้องได้ให้กับตัวเอง ซึ่งเป็นรากฐานที่จำเป็น ก่อนที่คุณจะสามารถคิดวิเคราะห์ หรือแก้ปัญหาใด ๆ ได้
หลังจากที่ร่างกายและจิตใจของคุณได้สงบลงแล้ว สาม แบบฝึกหัดสุดท้าย คือการทำงานกับความคิดของคุณ เพื่อเปลี่ยนเรื่องเล่า และสร้างเส้นทางที่จะเดินต่อไป แบบฝึกหัดที่ สาม การสนทนากับตัวเองเหมือนกับการคุยกับเพื่อนสนิท ปรัชญาเบื้องหลังคือนี่คือหัวใจของความเมตตาต่อตนเองของดรคริสตินเนฟ คือการปฏิบัติต่อตัวเองด้วยความใจดีแบบเดียวกันที่คุณจะมอบให้กับเพื่อนสนิทที่คุณรัก เวิร์กช็อปการเปลี่ยนบทสนทนา หนึ่ง. ระบุเสียงของนักวิจารณ์ นักวิจารณ์ในหัวของคุณกำลังพูดอะไรอยู่ เธอทำทุกอย่างพัง เธอน่าผิดหวัง สอง. สวมบทบาทเป็นเพื่อนสนิท จินตนาการว่าถ้าเพื่อนสนิทของคุณมาเล่าเรื่องราวความล้มเหลวเดียวกันนี้ให้คุณฟังด้วยความเจ็บปวด คุณจะพูดอะไรกับเขา คุณคงไม่พูดว่า ใช่ เธอทำทุกอย่างพัง ใช่ไหมครับ แต่คุณน่าจะพูดว่า เอ้ ไม่เป็นไรนะ มันเกิดขึ้นแล้ว เธอทำดีที่สุดแล้ว ความผิดพลาดครั้งนี้ไม่ได้ตัดสินคุณค่าทั้งหมดของเธอนะ สาม. พูดประโยคนั้นกับตัวเอง ให้คุณเขียนหรือพูดประโยคที่เปี่ยมด้วยความเมตตาเหล่านั้นออกมาให้กับตัวเอง การทำเช่นนี้คือการขัดจังหวะและเขียนทับบทสนทนาที่ทำร้ายตัวเอง ด้วยบทสนทนาแห่งการเยียวยา แบบฝึกหัดที่ สี่ การค้นหาบทเรียนที่ซ่อนอยู่ Finding the lesson ปรัชญาเบื้องหลัง เปลี่ยนจากกรอบความคิดแบบตายตัว ที่มองว่าความล้มเหลวคือคำพิพากษา ไปสู่กรอบความคิดแบบเติบโต ที่มองว่าความล้มเหลวคือโอกาสในการเรียนรู้ เวิร์กช็อปการสกัดทองคำอย่างที่เราเคยคุยกันไป ให้คุณถามคำถามของนักวิทยาศาสตร์ ข้อมูลนี้สอนอะไรฉันเกี่ยวกับกลยุทธ์ของฉันบ้าง ข้อมูลนี้สอนอะไรฉันเกี่ยวกับตัวเองบ้าง อะไรคือสิ่งหนึ่งที่ฉันจะทำแตกต่างออกไปในครั้งต่อไป ผลลัพธ์คือการค้นหาบทเรียน คือการให้ความหมายกับความเจ็บปวด และเปลี่ยนความล้มเหลว ให้กลายเป็นสินทรัพย์ที่มีค่าสำหรับอนาคต แบบฝึกหัดที่ ห้า การสร้างชัยชนะที่เล็กที่สุด The smallest win ปรัชญาเบื้องหลัง หลังจากที่ล้ม ความรู้สึกไร้อำนาจคือสิ่งที่น่ากลัวที่สุด วิธีเดียวที่จะทำลายความรู้สึกนี้ได้คือการลงมือทำเพื่อพิสูจน์ให้ตัวเองเห็นว่าฉันยังคงควบคุมอะไรบางอย่างได้ เวิร์กช็อปการกอบกู้ความเชื่อมั่น เป้าหมายคือการสร้างความรู้สึกของการคืบหน้า ไม่ว่ามันจะเล็กขนาดไหนก็ตาม ถามตัวเอง อะไรคือสิ่งเล็กๆ ที่ง่ายที่สุดที่ฉันสามารถทำให้สำเร็จได้ในอีก ห้า นาทีข้างหน้านี้ ลิสต์แห่งชัยชนะจริง เก็บที่นอน ล้างจานหนึ่งใบ ตอบอีเมลหนึ่งฉบับ ไปเดินทิ้งขยะ ดื่มน้ำหนึ่งแก้ว ลงมือทำแล้วเฉลิมฉลอง ทันทีที่คุณทำสำเร็จให้คุณชื่นชมตัวเอง เยี่ยมมาก ฉันทำได้ ผลลัพธ์คือชัยชนะที่เล็กที่สุดนี้คือโดมิโนตัวแรกที่จะช่วยผลักให้คุณหลุดพ้นจากความเฉื่อยชา และเริ่มต้นสร้างโมเมนตัมแห่งการฟื้นตัวขึ้นมาใหม่ ตลอดการเดินทางของเราในวันนี้ เราได้สร้างชุดปฐมพยาบาลสำหรับหัวใจที่ประกอบไปด้วยเครื่องมือ ห้า ชิ้น หนึ่ง. การอนุญาตให้รู้สึก สอง. การปลอบประโลมทางกาย สาม. การสนทนาเหมือนกับเพื่อนสนิท สี่. การค้นหาบทเรียน ห้า. และการสร้างชัยชนะที่เล็กที่สุด เราได้เรียนรู้ว่าการปลอบโยนตัวเองไม่ใช่การหลอกตัวเองว่าไม่เจ็บ แต่คือการยอมรับความเจ็บปวดนั้นด้วยความเมตตา และเปลี่ยนมันให้กลายเป็นปัญญา ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยปรัชญาและศิลปะโบราณของญี่ปุ่นที่สวยงาม ที่เรียกว่าคินสึกิ คินสึกิคือศิลปะของการซ่อมแซมเครื่องปั้นดินเผาที่แตกหัก ด้วยการใช้ยางไม้ผสมกับผงทองคำ แทนที่จะซ่อนรอยแตก ศิลปะนี้กลับเน้นให้เห็นถึงร่องรอยของความแตกสลายนั้น และเปลี่ยนมันให้กลายเป็นส่วนที่สวยงาม และโดดเด่นที่สุดของภาชนะชิ้นนั้น ปรัชญาเบื้องหลังก็คือ ภาชนะที่ผ่านการแตกหักและการซ่อมแซมมาแล้ว จะยิ่งสวยงามและแข็งแกร่งกว่าเดิม เพราะมันมีเรื่องราว ความล้มเหลวและความผิดพลาดของคุณก็เปรียบเสมือนรอยแตกบนภาชนะแห่งชีวิตของคุณ คุณเลือกได้ว่าจะทิ้งภาชนะที่แตกร้าวใบนั้นไป หรือจะเรียนรู้ศิลปะของคินสึกิ ที่จะเยียวยาบาดแผลของคุณด้วยทองคำแห่งความเมตตาต่อตนเอง และปัญญา เพื่อสร้างตัวตนในบทถัดไปของคุณที่ไม่ได้แค่สมบูรณ์ แต่งดงามด้วยเรื่องราวของทุกรอยแตกที่คุณเคยผ่านมา ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังช่อง The Next Chapter Just หวังว่าเครื่องมือในวันนี้จะเป็นดั่งทองคำที่ช่วยเยียวยาหัวใจของคุณ เราอยากเป็นกำลังใจให้คุณ คอมเมนต์บอกเราหน่อยได้ไหมครับว่า จาก ห้า แบบฝึกหัดนี้ แบบฝึกหัดไหนที่คุณรู้สึกว่าต้องการที่สุดในตอนนี้ และคุณจะลองนำไปใช้กับตัวเองอย่างไร สำหรับวันนี้ขอให้ทุกรอยแตกของคุณส่องประกาย สวัสดีครับ